สวัสดีครับคุดพี่ตุ้มนะครับสวัสดีค่ะค้ดพี่กุ้งจ่ะเพ็ดห้าสิบยังฟิตได้โอเควันนี้เราจะมาคุยกันใเรื่องนะครับในเรื่องของปฤติกรรมในการป้องกันโรคมะเร็งค่ะนะครับเพราะว่าเป็นโรคที่หลายๆคนก็คือไม่อยากเป็นกันละไม่มีใครอยากเป็นโรคนี้หรอกไม่มีใครอยากเป็นโรคนี้เลยใช่ครับนะครับเพราะนั้นเรามาดูกันว่าแล้วเราจะทํายังไงปฏิบัติตัวยังไงนะครับที่จะป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้นะครับอย่างแรกข้อแรกเลยก็คือว่าเขาบอกว่าให้เราดื่มน้าให้เยอะมากขึ้น นะครับน้ำจะช่วยนําสิ่งโซโฟออกจากร่างกายด้วยของเสียต่างๆออกจากร่างกายและทำให้ระบบร่างกายปกตินั่นแหละนะครับแล้วก็น้ำก็มีคุณสมบัติอีกหลายอย่างที่ช่วยในเรื่องของระบบของร่างกายนะครับข้อต่อไปข้อ2ก็คือว่าเขาบอกว่าให้เรารับประทานผักผลไม้สีเขียวอ่ผักผลไม้สีเขียวเหตุผลนะครับเขาบอกว่าการทานผักผลไม้สีเขียวเนี่ยช่วยลดในเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับเพราะว่าในคอร์ฟิล์เนี่ยนะครับ สีเขียวมันเป็นคอเลฟิลใช่ไหมจะมีแมกนีเซียมอยู่นะครับแล้วก็แมกนีเซียมเนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการปิดปกตินะครับในการแบ่งเซลล์ซึ่งเป็นสาเหตุเกิดมะเร็งได้นะครับเพราะฉะนั้นเพิ่มผักในทุกมื้ออาหารนะคะใช่นะครับข้อ3ก็คือว่าออกกําลังกายอย่างสม่ําเสมอค่ะเบาๆก็ได้ค่ะแต่ออกบ้านใช่นะครับเพราะว่าการออกกําลังกายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันทําให้ผู้ประสาทบ้านคือเลือดลมเราหมุนเวียนดดีขึ้นใช่ไหมครับแลช่วย ในส่วนของสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายรวมถึงระบบภูมิกุ้มกันด้วยนะครับโอเคาะสีมากาะสีก็คือว่าอย่าละเลยอาการความเจ็บปวดในร่างกายสัญญาณเตือนร่างกายเราตตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรอะไรแบบนี้ใช่นะครับบางทีเราปวดตรงจุดนั้นจุดนี้เนี่ยแล้วเราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยอยู่ๆมันปวดขึ้นมามันเกิดจากอะไรเนี่ยพวกเนี้ย มันอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกอะไรบางอย่างเราก็ไปตรวจไปหาไปพบคุณหมอขึ้นนั่นเลยนะครับดังนั้นแล้วก็ข้อห้านะครับก็คือลดหวานมันเค็มอู้อันนี้ต้องปฏิบัติอยู่แล้วลดหวานมันเค็มนะคะเพื่อสุขภาพค่อยๆลดการปรุงค่ะใช่นะครับก็จะช่วยในส่วนของการป้องกันโรคต่างๆได้นะครับอันนี้นี่แหละก็คือในส่วนของเทคนิคง่ายๆในการที่เราจะลดความเสี่ยงแล้วกันลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งห้าข้อเมื่อสักรู่ค่ะ นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกทคนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปครับคมติดตามสาระดีๆจากโค้ดพี่ตุ่พมและโค้ดพี่กุ้งจะเพจ50อย่างพี่ได้ค่ะบ๊ายบายค่ะ